พาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง คีเมขลัง อุทิตโคลเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาคิตวามุนินโทตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลานิมาลากมิ มาลาติเลกมภิยุติปสัพพลัตติงโคลัมปนาละ วัคมะขมทักสยักขังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงกชาวลังอติมัตตภูตังทาวกิจักขมัสนีวัสุธาลุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลานิอุคิตตขัดกมหิหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนปทัง คุลิมาลวันตังอิทธิวิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลา นิกัตถวะทะ นิกัตตวานกัตถมุทลังเอวคัพพินิยาจินจาดาทุงทวาจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุจคังวิปุตังมหิทธิงปุตเตนะเทระภุจเคนะธมาปยันโตอิทูสเท อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุจเคนะสุทัตถหัตถังภมังวิสุทธิชุติมิทิปกาพิธานัง ญาณากเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชัย พุทธชัยมังคละอักถาทายโยวจโนทินาทิเนสนเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชัยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชัยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโต จะสุจิตทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตเท ปัฏฐกิเนภวตุสัพพมังลคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังลคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังลคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุทธิภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะวา ธัมเนนะ ภะวันเตปูชิตาโสติงกโรนเตถะวิหารมันตะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาเจสานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโอปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปจิตจเต สัพเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยัง ตาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยมะ ธัมเมปริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปนิโนพุทธราพุทธศาสเน สัมมาทาลังปเวชันโตกะเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวายะสตานังสมิติงสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจัง ลักขันติพุทธกังเอวัง ธัมเมนะราชาโน วัชชังลักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปนิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะ ตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพปัตติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะ สีรัง รักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะลักขัง พันธามิสัพพโส หนตุสุภหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง หนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง หนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดา ภรรยา ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้ง สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ